สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวแม่ครีมเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะแม่ครีมจะชวนมาทำขนมกล้วยทอดนะคะ สูตรนี้ทำกินทำขายได้เลยค่ะ เนื้อแป้งของเราก็จะมีความฟูกรอบมากเลยนะคะ ส่วนรสชาตินะคะก็จะมีความอร่อยลงตัวพอดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบและวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ครัวแม่ครีมด้วยนะคะ วัตถุดิบและส่วนผสมของแม่ครีมก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นกากมะพร้าวที่เราคั้นแยกออกจากกะทิค่ะ งาขาวดิบค่ะ เราไม่ต้องคั่วนะคะ เราจะใช้งาดิบเลยค่ะ เพราะว่าเวลาเรานำกล้วยของเราลงไปทอดนะคะ งาของเราก็จะสุกอยู่ดีค่ะ ก็ให้เราเตรียมชามกะละมังนะคะ ในการผสมแป้งค่ะ แม่ครีมก็จะใส่แป้งมันนะคะ ลงไปหนึ่งร้อยกรัมค่ะ แป้งข้าวเจ้าหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ แม่ครีมใช้อยู่ที่ห้าสิบกรัมค่ะ ยี่ห้อก็ตามที่ขึ้นให้เลยนะคะ น้ำตาลทรายแดงห้าสิบกรัมค่ะ แม่ครีมจะไม่ใส่เยอะนะคะ เพราะว่าความหวานของกล้วยก็จะมีค่ะ เราใช้เป็นกล้วยสุกงอมนะคะ เกลือค่ะ แม่ครีมก็จะใส่ลงไปนิดหน่อยนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ ใส่ลงไปเพื่อเพิ่มความกลมกล่อมให้กับขนมของเรานะคะ เกลือจะช่วยชูรสให้ขนมของเรามีความอร่อยกลมกล่อมมากค่ะ น้ำมันนะคะ แม่ครีมก็ใช้น้ำมันอยู่ที่หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันจะช่วยทำให้ขนมของเรามีความฟูแล้วก็กรอบนะคะ ไม่อมน้ำมันค่ะ ตามต่อด้วยน้ำเย็นจัดนะคะ แม่ครีมก็จะใส่ลงไปแทนน้ำปูนใสนะคะ น้ำเย็นจัดแม่ครีมใช้อยู่ที่สองร้อยมิลลิลิตรค่ะ เราจะแบ่งใส่นะคะ จะไม่ใส่ลงไปทีเดียวค่ะ เราจะได้ควบคุมความข้นเหลวของแป้งได้นะคะ เราจะทยอยเทน้ำแล้วก็คลุกเคล้าแป้งของเราไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะเข้ากันดีค่ะ พอเราคลุกเคล้าได้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะเทน้ำเปล่าของเราลงไปให้หมดเลยค่ะ ก็ให้เราคลุกเคล้าต่อไปนะคะ พอเราคลุกเคล้ามาได้ประมาณนี้นะคะ แม่ครีมก็จะมาเติมหัวกะทิสดค่ะ ใช้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ เราจะทยอยใส่เช่นเดิมค่ะ เราจะคลุกเคล้าไปด้วยนะคะ แนะนำนะคะให้เราใช้เป็นหัวกะทิสดค่ะ จะได้มีความหอมนะคะ หรือถ้าเกิดท่านไหนไม่มีก็ใช้เป็นกะทิกล่องได้เลยนะคะ เอาตามความสะดวกค่ะ ถ้าเกิดเราใช้เป็นกะทิสดนะคะ กลิ่นของเขาจะมีความหอมกว่ากะทิกล่องนะคะ เราก็ได้คลุกเคล้าแป้งของเรามาได้สักพักนะคะ เราก็จะเทน้ำกะทิของเราลงไปให้หมดค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าจนกว่าแป้งของเราจะเข้ากันดีนะคะ พอเราคลุกเคล้าแป้งของเราเข้ากันดีนะคะ เราก็จะมาเติมเป็นกากมะพร้าวค่ะแม่ครีมก็ใช้เป็นกากมะพร้าวที่เราคั้นแยกกะทิออกนะคะ ใช้อยู่ที่ แปดสิบ กรัมค่ะ กากมะพร้าวหรือว่าเนื้อมะพร้าวนะคะแม่ครีมแนะนำนะคะ ให้เราคั้นแยกน้ำและก็กากของเขาออกจากกันนะคะ อย่าใส่ลงไปรวมกันนะคะ เพราะว่าจะทำให้แป้งของเราอมน้ำมันค่ะ พอเราคลุกเคล้าแป้งของเราเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะพักแป้งของเราไว้อยู่ที่ ห้า นาทีค่ะ เพื่อให้แป้งของเราได้อิ่มน้ำนะคะ พอเราพักแป้งของเราครบ ห้า นาทีนะคะ สังเกตได้ว่าแป้งของเราจะมีความข้นหนืดขึ้นมาประมาณนี้ค่ะ เราก็จะใส่ผงฟูลงไปนะคะแม่ครีมใช้อยู่ที่ หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ เราจะใส่ลงไปเพื่อเพิ่มความฟูกรอบให้กับขนมของเรานะคะ เราก็ได้คลุกเคล้าจนส่วนผสมแป้งของเราเข้ากันดีแล้วนะคะ ลักษณะที่ได้ก็จะมีความข้นเหลวประมาณนี้ค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมไปทอดกันเลยค่ะ รอบนี้ไม่ต้องพักแป้งนะคะ เราจะเตรียมทอดกันเลยนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เราตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันลงไปอยู่ที่ สอง ลิตรนะคะ แนะนำให้เราใช้เป็นน้ำมันใหม่นะคะ ขนมของเราจะได้ไม่อมน้ำมันค่ะ เวลาเราทอดนะคะ ก็ให้เราใส่น้ำมันเยอะๆหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่น้ำมันน้อยนะคะ จะทำให้ขนมของเราฟูตัวขึ้นมายากค่ะ และก็จะทำให้ขนมของเราอมน้ำมันนะคะ ถ้าเกิดเราใส่น้ำมันเยอะค่ะ จะทำให้ขนมของเราฟูตัวลอยตัวขึ้นมาดีนะคะ เวลาเราทอดก็จะทำให้แป้งของเรามีความฟูกรอบดีค่ะ พอเราใส่น้ำมันลงไปจนครบแล้วนะคะ เราก็จะเปิดไฟค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะแม่ครีมก็จะเปิดใช้ไฟแรงก่อนนะคะ เพื่อให้น้ำมันของเราร้อนเร็วค่ะ พอน้ำมันของเราเริ่มร้อนนะคะแม่ครีมก็จะปรับมาใช้ไฟกลางค่ะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ เพราะว่าจะทำให้ขนมของเราไหม้ค่ะ ระหว่างรอให้น้ำมันร้อนนะคะ เราก็จะมาปอกกล้วยใส่แป้งกันเลยค่ะ เราก็ใช้กล้วยนะคะอยู่ที่หนึ่งหวีนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะเติมงาขาวดิบนะคะ ใส่ลงไปได้ตามความชอบเลยนะคะ ส่วนของแม่ครีมก็ใช้อยู่ที่ หกสิบ กรัมค่ะ ถ้าเกิดใครจะใช้เป็นงาดำก็ได้นะคะ เอาตามความชอบเลยค่ะ ก่อนที่เราจะนำกล้วยนะคะ ลงไปคลุกแป้งก็ให้เราคนแป้งก่อนนะคะ สักรอบเพื่อให้ส่วนผสมได้เข้ากันค่ะ จากนั้นค่ะเราก็จะมาตัดกล้วยนะคะ หรือว่าผ่ากล้วยใส่ลงไปค่ะแม่ครีมก็จะตัดอยู่ที่ สาม ชิ้นนะคะ หรือถ้าเกิดท่านไหนนะคะ ต้องการผ่าให้ได้สักสี่หรือว่าห้าก็เอาตามความชอบเลยนะคะ ของแม่ครีมก็จะให้มีความหนาหน่อยนะคะ เพราะว่าเราทำทานเองค่ะ ถ้าเกิดนะคะเราผ่ากล้วยของเรานะคะ บางเกินไปก็จะทำให้กล้วยของเราไม่อร่อยนะคะ จะไม่ได้อรรถรสของคำว่ากล้วยทอดเลยค่ะ ก็ให้เราผ่าสักสามชิ้นประมาณนี้นะคะ ความหนาของเขาก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็หรือว่าจะเอาตามความชอบก็ได้นะคะ ส่วนของแม่ครีมนะคะ หนึ่งลูกก็จะทำอยู่ที่สามชิ้นนะคะ พอเราใส่ลงไปประมาณเต็มกะละมังแล้วนะคะ เราก็จะคลุกเคล้าค่ะ ทำอย่างเบามือนะคะ เดี๋ยวกล้วยของเราจะหักค่ะ พอน้ำมันของเราเริ่มร้อนนะคะ แม่ครีมก็จะเติมใบเตยลงไปทอดค่ะ ใช้อยู่ที่สองใบนะคะ เราจะใส่ลงไปทอดก่อนเพื่อให้น้ำมันของเรามีความหอมนะคะ พอเราทอดใบเตยของเราสุกดีแล้วนะคะ เราก็จะตักออกเลยค่ะ พอเราตักใบเตยออกหมดแล้วนะคะ เราก็จะปรับมาใช้ไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ วิธีการสังเกตว่าน้ำมันของเราใช้ได้หรือยังนะคะ ก็ให้เราหยอดแป้งของเราทดสอบค่ะ เมื่อแป้งของเราฟูตัวขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็ให้เราทยอยนำกล้วยของเราลงไปทอดค่ะ ก็ให้เราหยิบกล้วยลงไปทอดทีละชิ้นนะคะ ก็ให้วางห่างกันด้วยค่ะ กันเพื่อไม่ให้กล้วยของเราติดกันนะคะ พอเราใส่กล้วยของเราลงไปทั่วกระทะดีแล้วนะคะ เราก็จะใช้กระชอนค่ะในการตักหรือว่าคนแป้งนะคะ เพื่อไม่ให้แป้งของเราติดกระทะแล้วก็ไหม้นะคะ ให้เรานะคะหมั่นกลับด้านขนมของเราด้วยค่ะ เพื่อจะทำให้ขนมของเรามีความกรอบฟูสุกทั่วกันดีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับด้านขนมทอดจนกว่าจะสุกดีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันค่ะ พอเราทอดขนมของเรามาจนสุกเหลืองดีแบบนี้แล้วนะคะ แม่ครีมก็จะปรับมาใช้ไฟแรงค่ะ เป็นการไล่น้ำมันของเรานะคะ ออกจากตัวขนมของเราค่ะ ทำแบบนี้นะคะ จะทำให้ขนมของเราไม่อมน้ำมันค่ะ พอเราได้สีขนมตามต้องการนะคะ ก็ให้เราตักขึ้นค่ะ พอเราตักขนมขึ้นมานะคะ ก็ให้เราสลัดไล่น้ำมันออกด้วยนะคะ ทำแบบนี้ขนมของเราจะไม่อมน้ำมันค่ะ เราก็จะช้อนนะคะ ตักเศษฝุ่นของเขาออกด้วยนะคะ เวลาเรานำลงทอดขนมของเราจะได้ไม่เปื้อนฝุ่นค่ะ จากนั้นค่ะเราก็จะนำขนมของเรานะคะ ลงทอดทีละชิ้นเหมือนเดิมค่ะ พอเรานำลงทอดครั้งใหม่ก็ให้เราปรับมาใช้ไฟกลางเหมือนเดิมนะคะ อย่าใช้ไฟแรงค่ะ จะทำให้ขนมของเราไหม้นะคะ ให้เราใช้ไฟกลางทอดจนกว่าขนมของเราจะสุกเหลืองดีนะคะ พอขนมของเราสุกเหลืองดีก็ให้เราปรับมาใช้ไฟแรงค่ะ เพื่อเป็นการไล่น้ำมันนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าขนมของเราจะสุกนะคะ เดี๋ยวแม่ครีมจะทอดจนกว่าขนมของเราจะสุกหมดนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันค่ะ ขนมกล้วยทอดของเราก็สุกสีเหลืองสวยมากเลยนะคะ ให้เราทอดสีเหลืองตามต้องการเลยค่ะ ส่วนของแม่ครีมนะคะ จะเอาสีประมาณนี้ค่ะ กำลังสวยนะคะ สีน่าทานเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวแม่ครีมจะมาหักแป้งให้ดูนะคะ ว่าแป้งของเขามีความกรอบฟูบางประมาณไหนนะคะ ค่ะ แป้งของเราก็จะมีความบางประมาณนี้นะคะ ส่วนรสชาติของเขานะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยค่ะ แม่ครีมก็ได้ชิมรสชาติแล้วนะคะ รสชาติของเขาก็อร่อยมากเลยนะคะ มีความหวานกำลังดีค่ะ ส่วนแป้งของเขานะคะ ก็จะมีความกรอบฟูมากเลยค่ะ ค่ะ ก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ สำหรับท่านไหนที่ไม่ชอบหวานนะคะ รสชาตินี้กำลังดีเลยค่ะ จะมีความหวานเฉพาะกล้วยนะคะ แม่ครีมจะไม่ใส่น้ำตาลเยอะค่ะ สูตรนี้ เดี๋ยวลองไปทำกันดูค่ะ สูตรนี้นะคะสามารถทำกินทำขายได้เลยค่ะ ส่วนท่านไหนนะคะที่อยากจะทำขายแม่ครีมแนะนำให้ทำน้อยๆก่อนนะคะ เราจะได้ลองผิดลองถูกค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้หวังว่าเทคนิคเล็กๆน้อยๆคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครัวแม่ครีมด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้แม่ครีมทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ